โอเคค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม MeStyle Museum นะครับผมมา โครงการบันไดแห่งดวงดาวของสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา พากันไปดูบรรยากาศข้างในนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมตามมาเลยครับผม ตอนนี้คนก็คือเริ่มมาลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการกันแล้วนะครับผม บรรยากาศตอนนี้ก็ อบอุ่นนะครับ มีคนมาร่วมงาน เดินทางกันมาทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาสอบถามความรู้สึกคนที่มาเข้าร่วมงานก่อนนะครับ สวัสดีครับครับ ขอสอบถามหน่อยครับ ที่มาจากจังหวัดไหนครับ
จังหวัดสกลนครจ้ะ
สกลนครใช่ไหมครับ เดินทางมาไกลไหมครับ
ไก่เบิดคืนแล้วทั้งคืนเลย
กี่ชั่วโมงครับกว่าจะมาถึงนี้
ตั้งแต่24 ชั่วโมงใช่ไหมลูก
ครับผม
คืนนึงเลยเนาะ
คืนหนึ่งนะครับ
จ้ะ
อันนี้มากันกี่คนครับผม
หกคนจ้า
โอ้หกคนเลยครับอยู่ตรงไหนบ้างครับ
อืม
อ๋ออยู่ตรงนู้นอ๋อโอเคครับ
มันสัมภาษณ์นะคือ
ครับสวัสดีครับ
เอาน้องอาสวัสดีจ้า
พี่ศักดิ์สิทธิ์สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ค่ะ
เดินทางเป็นไงบ้างครับ
อ๋อเดินทางมารถบขส99ก็เดินทางสะดวกดีค่ะ ก็นั่งมา12 ชั่วโมงจากบ้าน
อ๋อครับผมแล้ว
ค่ะ
ทานข้าวอะไรกันมาหรือยังครับผม
อ่า ทานข้าวก็ไปหาเลาะแถวใกล้ๆเนี่ยค่ะมาลองท้องก่อนตอนเช้า
ครับผมยังไงก็ขอบคุณที่มาร่วมงานนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวถ้าลงทะเบียนเสร็จแล้วจะเชิญเข้าร่วมงานได้เลยนะครับ
ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ดีใจนะน้องอาเชิญค่ะ
ครับผมครับ
นะ
ครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่เราใช้ ลงทะเบียนผู้เข้าร่วมงานนะครับผม ก็ตอนนี้ทยอยลงกันไปจำนวนหนึ่งแล้วนะครับ เอาไป เดี๋ยวเรามาดูภาพข้างในกันก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นห้องที่เราจัดงานกิจกรรมนะครับผมก็คือ จะใช้เป็น ห้องอย่างนี้เลยนะครับทำ กิจกรรม บันไดแห่งดวงดาวนะครับผม อันนี้เนี่ยเป็น กิจกรรม เฟสแรกนะครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ เพ้นสีนะครับผม นี่ก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆห้อง ก็เดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวก็จะเข้าสู่โครงการแล้วนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีหนึ่งในตอนที่ เริ่มงานโครงการแล้วนะครับผม
ที่ชาร์จแบตเราอ่ะที่ปลั๊กชาร์จแบตมีไหมเราจะได้ชาร์จแบตไว้ให้เราได้คอยชาร์จแบตไว้ให้